คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันเริ่มในห้องประชุมห้องหนึ่งครับ เป็นห้องที่แบบสลัวสลัวๆอยู่บนชั้น ห้า ของตึก
ใช่ค่ะ แล้วบรรยากาศมันถูกสร้างมาให้น่าอึดอัดมาก
ยังไงครับ
คือคืนนั้นน่ะ อากาศมันหนาวมากเลยนะ แต่ว่ามีหน้าต่างบานหนึ่งถูกเปิดทิ้งไว้
อ๋อ ให้ลมมันพัดเข้ามา
ใช่ค่ะ ลมเย็นๆก็พัดเข้ามาตลอด มันเป็นเทคนิคที่ทำให้คนรู้สึกไม่สบายตัว แล้วจิตใจมันจะอ่อนแอลงไปเอง
แล้วทุกคนในห้องก็คือนั่งกันเงียบกริบเลย
ใช่ค่ะ อยู่ใต้แรงกดดันแบบนั้น รอฟังคนคนเดียว คือผู้นำที่ชื่อเรนซากิ
แล้วเรนซากิก็เริ่มเลย เขาไม่ได้พูดเรื่องทั่วไปนะ แต่กวาดตามองทุกคนช้าๆ
อือหือ
แล้วสายตาเขาไปหยุดที่ผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่า หัวหน้าสายที่ ห้า
แล้วเขาก็ชี้ไปที่ชายคนนั้นเลย
ใช่ครับ ชี้แล้วพูดด้วยเสียงเย็นๆเลยว่า ในหมู่พวกเรามีคนทรยศ
โห คำเดียวเลย
ประโยคเดียวทำเอาทุกคนในห้องช็อกไปเลย
นี่คือการสร้างสถานการณ์แบบเรากับเขาทันทีเลยนะ การชี้ตัวคนทรยศต่อหน้าทุกคนเนี่ย
เหมือนเชือดไก่ให้ลิงดู
ถูกต้องค่ะ มันสร้างความกลัว บีบให้คนที่เหลือต้องเลือกว่าจะภักดีต่อกลุ่ม หรือว่าจะกลายเป็นรายต่อไป
แล้วข้อกล่าวหาของเขามันแปลกมาก
ค่ะ คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสายลับนะ
ไม่ใช่เลยเขาบอกว่า วิญญาณของผู้ชายคนนี้ แปดเปื้อน มีจิตมารสิงสู่
โห ใช้คำแบบนี้เลย
ครับ แล้วบอกว่าจำเป็นต้องได้รับการชำระล้าง ซึ่งคำว่าชำระล้างในบริบทของลัทธินี่ มันมันน่ากลัวนะ
มันไม่ใช่แค่การทำสมาธิแน่ ๆ ค่ะ มันคือคำพูดสวยหรูที่ใช้แทนการทำลายอัตตาหรือตัวตนนั่นแหละ
เป้าหมายคือทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า สกปรก ต้องพึ่งพลังของผู้นำเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ เรนซากิไม่ได้แค่กล่าวหานะ แต่เขายังตั้งตัวเองเป็นผู้ช่วยให้รอดคนเดียวเลย โดยประกาศว่าจะทำพิธี
ส่งพลังจิต
ใช่ค่ะ เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย
แล้วพิธีก็เริ่มขึ้นจริง ๆ บรรยากาศที่ว่าแย่แล้วนะ มันยิ่งน่าขนลุกเข้าไปใหญ่
เขาทำอะไรคะ
เรนซากิเริ่มบริกรรมคาถาอะไรบางอย่าง แล้วก็จ้องเขม็งไปที่หัวหน้าสายที่ ห้า
ไม่ละสายตาไปไหนเลย
ครับ แล้วอาการของชายคนนั้นก็ก็เริ่มเปลี่ยนไป
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่า หัวหน้าสายที่ห้าคนนั้นน่ะ เริ่มตัวสั่นเลยนะ
อืม
เหงื่อแตกท่วมตัว หน้าตาบิดเบี้ยวเหมือนเจ็บปวดมาก เหมือนกำลังสู้กับอะไรบางอย่างข้างใน
อาการแบบนี้มันในทางจิตวิทยา มันมีคำอธิบายไหมครับ เหมือนกับการความคิดมันส่งผลต่อร่างกายได้โดยตรง
มีค่ะ เป็นไปได้สูงมากเลย ในสภาวะที่กดดันขนาดนั้น แล้วก็มีความเชื่อมากๆ เนี่ย สมองมันสร้างปฏิกิริยาทางกายที่รุนแรงได้จริง
ประกอบกับสายตาทุกคนในห้องก็จ้องมาที่เขาคนเดียว
ๆ ใช่ค่ะ ยิ่งเพิ่มความกดดันมหาศาลเลย นี่คือเครื่องมือที่ผู้นำลัทธิใช้กัน คือสร้างบรรยากาศบีบคั้นจนร่างกายเป้าหมายตอบสนองไปเอง
ทำให้มันดูเหมือนมีพลังลึกลับจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
แต่มีจุดที่น่าสนใจมากคือ เขาเขากรีดร้องออกมาว่า มันเป็นเรื่องโกหก ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหก
อ๋อ
เหมือนส่วนลึกในใจเขายังพยายามสู้
นั่นคือภาวะที่เรียกว่า cognitive dissonance ค่ะ คือความขัดแย้งในใจอย่างรุนแรง ส่วนหนึ่งของสมองที่ยังมีเหตุผลอยู่มันตะโกนออกมาว่า นี่มันไม่จริง
แต่
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถูกกดดันจากทุกอย่างรอบตัว จากสายตาคนอื่น จากอำนาจของเรนซากิ จนสุดท้าย ความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมันก็ชนะ
แล้วมันก็ไปถึงจุดที่สยองที่สุด
อืม
หลังจากดิ้นทุรนทุรายอยู่พักใหญ่
ค่ะ
จู่ๆเขาก็วิ่งวิ่งพรวดขึ้นยืน
ค่ะ
สายตาของเขา คนที่เห็นบอกว่ามันเบิกกว้างแต่ว่างเปล่า เหมือนไม่มีใครอยู่ข้างในนั้น
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเขาก็วิ่งวิ่งสุดชีวิตเลย พุ่งตรงไปที่หน้าต่าง บานที่เปิดทิ้งไว้
ไม่นะเขาพุ่งตัวออกไปจากหน้าต่างชั้น
ครับ
ห้า โดยไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียว ร่างก็ร่วงหายไปในความมืดเลย
ทิ้งให้ทุกคนในห้องช็อกตาค้างอยู่ในความเงียบ
มันเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยนะ ว่านี่คือพลังจิตจริง ๆ หรอ หรือว่าเป็นการสะกดจิตหมู่ที่สมบูรณ์แบบจนเหยื่อเชื่อ และทำตามโดยไม่รู้ตัว
คือคำว่าสะกดจิตหมู่นี่ คนอาจจะนึกถึงในหนังนะ แต่จริง ๆ ทางจิตวิทยามัน มันอธิบายได้ใช่ไหมครับ
อธิบายได้ค่ะ มันคือเรื่องของ social proof กับ authority bias
อธิบายหน่อยครับ
คือพอคนในกลุ่มเริ่มคล้อยตาม มันจะสร้างแรงกดดันให้คนที่ยังลังเลอยู่ต้องเชื่อตามไปด้วย ไม่งั้นจะรู้สึกแปลกแยก
แล้วยิ่งผู้นำดูมีอำนาจแบบเรนซากิ
ใช่ค่ะ คนก็จะปิดสวิตช์การคิดวิเคราะห์ของตัวเองไปเลย แล้วยอมรับว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง ในสถานการณ์นั้นเนี่ย การกระโดดตึกอาจจะกลายเป็นการปลดปล่อยในความคิดของเขาไปแล้วก็ได้
โอ้โหไม่ได้ถูกสั่งให้ไปตาย แต่ถูกชี้นำให้เชื่อว่าการตายคือทางรอด
น่ากลัวมากค่ะ
และแน่นอนเรื่องแบบนี้ตำรวจก็ต้องเข้ามา
ใช่ค่ะ แล้วคดีนี้ก็ไปอยู่ในมือของสารวัตรสืบสวนที่ชื่อคุซานางิ
ซึ่งก็เจองานหินเลย เป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่มีอาวุธ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
และพยานทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ผู้ตายกระโดดลงไปเอง
ใช่ครับ แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ เขาเขายอมรับเหรอครับ
ค่ะ เขานั่งนิ่ง ๆ แล้วก็ยอมรับสารภาพหน้าตาเฉยเลย
ว่ายังไงครับ
ใช่ ผมเป็นคนฆ่าเขาเอง ผมฆ่าเขาด้วยพลังจิตของผม
โอ้โห นี่มันเหมือนเยาะเย้ยตำรวจซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือความฉลาดแกมโกงของเรนซากิ เขาเลือกยอมรับในสิ่งที่กฎหมายเอาผิดไม่ได้
เพราะมันไม่มีกฎหมายข้อไหนเอาผิดกับการส่งกระแสจิตได้
ถูกต้อง ภาระในการพิสูจน์ว่า พลังจิตมีจริงและใช้เป็นอาวุธได้ มันตกไปอยู่ที่ฝั่งตำรวจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
มันไม่ใช่แค่คำสารภาพ แต่มันคือการประกาศชัยชนะเหนือระบบกฎหมายเลยนะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะไม่มีหลักฐานทางกายภาพสักชิ้น
ในสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนของเรื่อง ในเมื่อกฎหมายปกติมันใช้ไม่ได้
คุสนากิก็เลยต้อง
ต้องก้าวออกจากกรอบของตำรวจแล้ว แล้วไปเผชิญหน้ากับเรนซากิในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ซึ่งเสี่ยงมากนะ เพราะนั่นหมายถึงเขาต้องเข้าไปเล่นในเกมของเรนซากิเอง
ใช่ค่ะ
เขากลับไปหาเรนซากิอีกครั้ง แล้วก็ท้าตรงๆเลย
ท้าว่าอะไรคะ
ถ้าพลังของคุณมีจริง ก็ลองใช้มันกับผมสิ
โห
ผมเองก็มีเรื่องทุกข์ใจเหมือนกัน ไหนลองชำระล้างจิตใจของผมดู คือเป็นการลองของกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
เป็นการเคลื่อนไหวที่กล้ามาก คุซานางิพยายามจะทำลายอำนาจของเรนซากิ ด้วยการพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังนั้นมีมีจริง
แล้วเรนซากิทำยังไงครับ
เขารับคำท้า
เอาจริงดิ
จริงค่ะ เขานั่งลงตรงหน้าคุซานางิ แล้วก็จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของสารวัตร
แล้ว
เวลาผ่านไปประมาณ สิบ วินาทีที่มันคงจะอึดอัดมากๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุซานางิเลย
แล้วเรนซากิว่าไงล่ะทีนี้
เอาหลังจากจ้องกันอยู่พักหนึ่ง เรนซากิก็ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่อ่านไม่ออกเลย
ครับ
แล้วก็พูดว่า คงไม่ได้ผลหรอก ก็ในเมื่อคุณไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากผมเลยสักนิด
อ้าว ตัวสารวัตรเองที่ไม่ยอมเปิดใจ
ถูกต้อง นี่คือกลไกป้องกันตัวที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ คือข้อกล่าวอ้างที่ไม่มีทางพิสูจน์ได้ว่าผิด
Unfalsifiable claim
ใช่ค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเขาก็อธิบายให้ตัวเองถูกได้เสมอ ถ้าพิธีสำเร็จก็เพราะเขามีพลังจริง ถ้ามันล้มเหลว
ก็เพราะเป้าหมายจิตใจปิดกั้นเอง
ใช่ค่ะ มันเป็นวิธีที่ทำให้เขายังคงดูมีอำนาจและลึกลับในสายตาสาวกต่อไปได้เสมอ แล้วมันก็ทิ้งให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาไปตลอดกาล
เท่ากับว่าตลอดเรื่องนี้เราเห็นเครื่องมือทางจิตวิทยาถูกเอามาใช้แบบเชี่ยวชาญมาก ตั้งแต่การสร้างบรรยากาศกดดัน
การใช้ภาษาที่กำกวมแต่ทรงพลัง
การชี้นำให้เกิดปฏิกิริยาทางร่างกาย
ไปจนถึงการสร้างข้ออ้างที่ไม่มีใครหักล้างได้
ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่าอำนาจในการควบคุมจิตใจคนมันน่ากลัวมาก มันไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์อะไรเลย
ความตายได้
และมันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขนลุกนะ
ว่าตกลงแล้ว
รินซากิเป็นใครกันแน่ เขาคือผู้มีพลังพิเศษที่สั่งเป็นสั่งตายคนได้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น
หรือเขาเป็นเพียงนักจิตวิทยาอัจฉริยะที่เข้าใจกลไกความคิดของมนุษย์ จนชี้นำคนที่อ่อนแอให้เดินไปสู่ความตายด้วยขาของตัวเอง
แล้วระหว่างสองอย่างนี้
แบบไหนกันแน่ ที่น่ากลัวกว่ากัน